สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
2 ปีใช่ไหมที่เราไม่ได้เจอกัน
2 ปีที่เราไม่ได้เจอกัน
2 ปีที่เราไม่ได้เจอกันนะคะคุณขา
ครับผม
วันนี้เราได้กลับมาเจอกันแล้
เอ๊
ว
อะไร อะไร
มึงเอาอะไรมา มึงเอาอะไรมา วันนี้ก็คือ Q&A
ครับผม Q&A เป็นยังไง
ก็คือใครอยากถามอะไรก็ถามมาเพราะว่าคำถามของเราอ่ะเราก็ได้โพสต์ไปแล้วผ่านหน้า
อ่า ฮะ
Facebook ของก๊อตด้วย
ใช่
แล้วก็โพสต์ใน YouTube ด้วย
ใช่
ใช่คำถามแรกเลยเพราะสาเหตุใดทำให้พี่สองคนกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง
ครับผม อ่า
คิดถึงอีตายโหงฮะ
ไป คิดถึงอีใต้โหง
อ๋อคิดถึงอีตายโหง
แฟนคลับจากใต้
อ๋อเป็นแฟนคลับจากใต้
ใช
นึก่ว่าด่ากูว่าอีตายโหง
ไม่ใช่ คือต้องบอกว่า นานๆทีเราคิดถึงกันเรากลับมาทำงานดีกว่าทุกคนเห็นความเป็นก๊อตขนเพชรเนี่ย 3-4 ปีติดกันแล้วมันทำให้คนเบื่อ
จริงอันนี้จริงเพราะ
ใช่พอคนเบื่อแล้วคนจะฟาดไป
ฟาดแม่งเลย
ฟาด ฟาดไปเลยกลับมารอบนี้จะพัง
แล้ว เราคบกันได้4 เดือนแล้วดิฉันตั้งท้อง
ใช่แล้วเราก็จะคลอด
เราก็เลยต้องห่างกัน
อับดุลเอ้ย
ไม่ได้ทำอะไรตอบได้
ตอบได้ อันนี้คือต้องตอบไปก๊อตไปสัมภาษณ์ทุกที่ก็จะบอกกันเหมือนทุกที่คือ
อ่ะว่า
เราไม่อยากให้ความเป็นก๊อตขนเพชรเนี่ยติดต่อกัน2 ปี 3 ปีซึ่งเรารู้สึกว่าเดี๋ยวคนมันจะเบื่อดังนั้นพี่ไปทำของพี่ก๊อตมาทำของก๊อต
แล้วนานๆเรากลับมาเจอกัน
ถูกต้อง
แล้วเราก็มีเพศสัมพันธ์กัน
ถูกต้องแล้วก็
แล้ว
ครับผม
พี่เพชรกับน้องก๊อตทำไมไม่เห็นร่วมงานทำคลิปกันอีกหรือมีปัญหาอะไรกัน
ใช่ ไม่มีปัญหาอะไรตั้งกาดหมวด
คือเพชรกับก๊อตเนี่ยตั้งแต่ พี่สองคนยังอยากกลับไปทำงานกับออฟฟิศ
คะแนนเต็ม
คุณเกตนิพาบุญประกอบนะคะถามว่า
ครับผม
ช่วงนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ กัน
ไม่ใช่
เพชรก็ทำขายนะคะขายบริการทางเพศถุยอะไรวะกูมีอาชีพอะไรบ้างเนี่ย
ขายหี ไม่ใช่ ขายเคฟพี่ขายเคฟ
ขายเคฟ ซึ่งไปเซ้งต่อมาจากนาราบูดทั้งนั้นแป้งก็บูดแป้งก็เน่านะคะ
บูดทั้งนั้นเลย
ไปเซ้งร้านต่อมาจากนาราซึ่งนาราเจ๊งแล้วเราก็เอามาขายหน้าร้านเราแล้วก็เจ๊งอีกรอบหนึ่งเจ๊งตามนาราไปนะคะ
เจ๊งตามนารา
<coughs> เจ๊งตามนาราไปนะคะแล้วเราก็ทำหลายอย่างเราขายเพชรทองหลุดจำนำด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วเราก็
ทองช็อกโกแลต
ขายทองช็อกโกแลตด้วยนะคะแล้วเราก็ขายกระเป๋าแบรนด์เนม
เฮ้ย
เราขายกระเป๋ามือสองเราขายด้วยนะคะแล้วเราก็
ขายหีด้วย
ทำทุกอย่างทำให้ได้เงินเพราะว่าในยุคเศรษฐกิจเนี้ยมันเป็นยุคที่เราต้องหาเงินทำอะไรแล้วได้เงินต้องทำหมดทุกวันนี้เวลาจะมีผัวเวลาจะมีอะไรกับผัวเนี่ยต้องบอกแล้ว
อ่า โควิดอะเนาะ ว่า
แยงเข้าไปหนึ่งทีคือ 1,000 บาท
อ๋อ
คิดดูคืนนึงกูได้กี่พัน
อุ้ยตายแล้วมีรับโครงการคนละครึ่งไหมเนี่ย <laughs> ชอบมากเลยอะของก๊อตก็รับงานทั่วไปดีกว่า
งานทั่วไปคือ
งานทั่วไปงานร้องเล่นเล่นตลกงานเอ็นใช่เอ็นหมูอะไรของพี่ไม่ใช่สิ
งานเอ็น นะครับพี่สองคนไม่อยู่ด้วยกันมากี่เดือนแล้วคะหรือว่าปีหนึ่งแล้ว
ครับ 2 ปี
2 ปีค่ะ
2 ปีเต็ม
2 ปีเต็มที่เราไม่ได้เจอกันเลยนะคะที่เราไม่ได้เจอกันเลยก็คือคุยกันใน
ใช่
Facebook มีแบบว่า
คุยกันตลอด
คุยกันตลอดแต่ว่าก็คือไม่ได้มาเจอหน้ากันเนื่องด้วยก๊อตอยู่กรุงเทพ
ใช่
เพชรติดผู้ชายอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี
ถูกต้องดังนั้น
นะคะ
อุ๊ยตายแล้ว
ต่ำมาก
ต่ำมาก
คำถามนี้คือต่ำมาก
คือยังไง
อ่านไปชื่ออะไร
ก๊อป
Q&A นะคะ
ครับผม
ก๊อตเคยเอากับพี่ขนเพชรไหม
อุ้ย
เพชรตอบให้ตรงนี้ตรงๆต่อหน้าหลอดไฟ
ว่า ว่า
พอเข้าวงการได้4 เดือนไปตั้ง
เอาอีกแล้วไม่ใช่ อันนั้น ยัดไก่หมด
เคยโกรธพี่ก๊อตไหมครับเวลาพี่ก๊อตทำพี่เพชรบ้าจี้แรงแรง
อ่ะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ก็อยากรู้เหมือนกันพี่เคยโกรธกันไหม
มัน คือเวลาเราทำคลิปออกมาใช่ปะ
อ่า
แล้วมันโอเคผลตอบรับคือคนชอบ
อ่า ใช่
มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่โกรธเรายอมน้องให้น้องทำไปเพราะว่ามันเป็นความสุขของคนดูนึกออกปะมันเป็นความสุขของคนดูที่
ไม่โกรธ แน่นะ
เรารู้สึกโอเคอะรู้สึกโอเคที่ดึงกล้องเข้ามาแล้วแดก
ใช่ ดึงกล้องเข้ามาแล้วแดกแม่ง <laughs> พี่เพชรไปไหนช่วงเนี้ย
พี่เพชรไม่ได้ไปไหนพี่เพชรก็ทำงานปกติทำงานรับคลิปแล้วก็ไปก็คือเป็นคลิปเฮียอะไรวะอะไรวะ
อืม ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอันนี้เป็นกำลังใจเขาบอกว่าพี่เนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่หายจากโรคซึมเศร้าได้เพราะคลิปของน้องทั้งคู่
อ่ะเพชรจะบอกนะคะ
ครับ
เคสแบบเนี้ยมีเข้ามาเยอะมาก
อืม
ขอบคุณที่ทำให้เรามีเสียงหัวเราะขอบคุณที่ ทำให้เราไม่เครียด
อ่า
ขอบคุณนะคะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่รู้สึกว่า happy มากขึ้นเวลาดูคลิป
อ่า
ขอบคุณที่ทำให้เรามีรอยยิ้มเวลาที่เราเครียดกดดันจากการทำงานมากลับมาถึงที่บ้านมาดูคลิปแล้วเรารู้สึกว่าเรา
อืม
happy ไม่เครียด
อืม
แต่เพชรอยากจะบอกว่า
ว่า
นี่ค่ะ
นี่ มันคืออะไร
เพชรจะบอกว่า เพชรเป็นโรคซึมเศร้า ขั้นที่แบบว่าถ้าไม่กินยา จะคิดฆ่าตัวตายตลอดเวลา
โอ้
ยาแต่ละเดือนของเพชรคือเกือบ 30,000 บาท
สู้ๆนะสู้
ที่จะต้องแบบว่าที่จะต้องจ่ายนะทุกเดือนซึ่งเพชรไปหาหมอที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยทุกเดือนประจำเดือนนึงเนี่ยตก 30,000 บาท 30,000 บาท 30,000 บาททุกเดือน ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้
ใช่ไม่ไปไม่ได้
ไม่ไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นโรคที่หนึ่งเราไม่ได้คิดไปเองว่ามันเป็นนะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะจะรู้ดี
อืม
เพราะว่าโรคซึมเศร้ามันเกิดจากหนึ่งเลยคือสารเคมีในหัวสมองเราอ่ะมันไม่เท่ากัน
อืม
มันมีสารที่หลั่งให้เป็นความทุกข์อ่ะมากกว่าความสุข
อ่า
นึกออกไหม มากกว่าความสุขแล้วเขาก็จะให้ยาปรับเคมีในสมองอ่ะ
ให้มันเท่ากัน
ให้มันเท่ากันถูกต้องให้มันเท่ากันคือสมมุติว่าเราเนี่ยมันรู้สึกว่าเราแย่มากเราเครียดเราอยากฆ่าตัวตายนั่นเท่ากับว่าสมองของเราวันนั้นอ่ะหลั่งสารที่ทำให้เรามีความทุกข์ออกมาเยอะมากนึกออกใช่ไหมเขาก็จะให้ยาอีกตัวหนึ่งมาเพื่อที่ปร
อืม ครับ ปรับัให้มันเท่ากัน
บ ใช่แล้วทุกวันนี้จะบอกว่า
ปรับให้สมดุล ว่า
ถ้าเกิดว่าไม่กินยานอนหลับ ไม่สามารถนอนหลับได้เอง
อ่า
วันนี้
ที่นี่ที่แรก
เป็น ที่นี่ที่แรก
ใช่
เทปนี้เทปแรกที่เพชรมาบอกว่าเพชรเป็นโรคซึมเศร้า
ครับผม
เพชรไม่รู้ว่ามันจะหายหรือมันจะอยู่ไปกับเพชรตลอดแต่เพชรสัญญาว่าเพชรจะสร้างความสุขแบบนี้ให้กับทุกคนตลอดไป
บาโวบาโวบาโวชอบ
อันนี้พูดเรื่องจริงนะเพราะว่าการที่เราทำให้คนอื่นมีความสุขเพชรหวังว่ามันจะเป็นอานิสงส์กลับมาหาเพชรทำให้เพชรมีความสุขแล้วมีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปมันก็
ดีแล้ว อ่า
หลายอย่างอะ
หลายอย่างมาก
เชื่อไหมว่า ถ้าทุกวันนี้นะถ้าเพชรเป็นคนที่คิดลบแล้วไม่สู้กับอะไรหลายๆอย่างจากการที่เราโดนใส่ร้ายจากการที่เราโดนว่านู่นนี่นั่นเพชรไม่เถียงเลยนะใครใส่ร้ายอะไรมาใครโจมตีอะไรมาเพชรเงียบ
อืม อืม
ทุกคนขาดังนั้นเพชรจะบอกว่าเพชรเป็นกำลังใจให้ทุกคน ไม่ว่าใครจะทำร้ายเราเรานิ่งเราเงียบ
ใช่
เพชรมั่นใจ เราชนะค่ะ
ใช่ไม่โอ้
ชนะใจตัวเองด้วย
ประเทศไทย ดีมาก
วันนี้เพชรก็ต้องขอบคุณก๊อตนะ
ยินดีมากยินดีมาก
ขอบคุณก๊อตมากๆนะคะที่มาหาเพชรในวันนี้แล้วมาเจอกับเพชรในวันนี้แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเพชรต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่ทำให้เรามาเจอกัน
อะไร อะไรสิ ครับผม
ทำให้เราทั้งสองคนมาเจอกันคือ
นั่นคือเครื่องแกงเอก
ไอ้เหี้ยเครื่องแกงเอกชัยค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วเพชรนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะเว็บแอดสโบเบต289ที่ทำให้เพชรกับก๊อตกลับมาเจอกันในวันนี้ค่ะ มีโปรโมชั่นดีๆมากมายหลายอย่างสมาชิกใหม่ได้โบนัสฝากแรก
สุดยอด
25% แนะนำเพื่อน 10% จากยอดฝากสมาชิกใหม่ค่ะ คืนยอดเสียทั้งหมด 3% ทุกเดือนเลยค่ะคุณขา ฝาก 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัส 1% จากยอดฝาก
กันอีก
เอางี้
ยังไง
เราเจอกันอีกหลายคลิปแน่นอนเพชรกล้าพูดเราเจอกันอีกหลายคลิปแน่นอน
เอาอีกแล้ว ยินดีมาก
นะคะใครอยากให้เราทำอะไรเม้นกันเข้ามา
คอมเมนต์กันเข้ามา
เม้นกันเข้ามาค่ะใครอยากให้เราทำอะไรเม้นกันเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าเม้นไหนมันเข้าตาเรา
ครับผม ครับผม
มันโอเค
ยังไง
เราจะทำคลิปนั้นค่ะ
ขอบคุณมากครับผมที่ยังรักแล้วก็เอ็นดูความเป็นก๊อตความเป็นขนเพชรอยู่
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวนะคะ
ครับผม
ยังไงฝากกด Subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังคุยให้เราที่เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กำลังใจ ครับผม เย้ขอบคุณค่ะ
คุยขอบคุณค่ะ